สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บานพ่อโหแทรคเตอร์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็มาเจอรถเข้าใหม่นะครับ เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ รถ คันนี้รถปีหกสี่นะครับ รถเพิ่งออกนะครับ รถปีหกสี่ สภาพนะครับ สภาพเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ สภาพ สภาพก็โดยรวมแล้วเดิมหมดนะครับ เดิมเดิมทั้งคันนะครับผม สีเดิมอะไรเดิมหมดนะครับ ก็จะไม่ค่อยสวยก็คือจะมีเป็นยางนะครับ ยางเขาก็จะเป็นตะกุยหินมานะครับ ก็จะมีลายถลอกหน่อยนะครับ แบบถลอก เป็นลายเส้นนะครับ รถคันนี้เดิมทั้งคันนะครับ รถสวยนะครับ เป็นรถไล่นะครับ รถปีหกสี่ ยกเว้นสีคันด้านหน้านะครับ อันนี้สีด้านหน้านี่ผม เอ่อ ผมเก็บให้นะครับ แต่เนี่ยเดิมทั้งคันนะครับ อันนี้สีเดิมทั้งคัน อ๋อ สวยนะครับ โดยรวมแล้วสวย สวยนะครับ เป็นรถไล่นะครับ สวยๆเลยนะครับผม ตัวจริงสวยมากนะครับ สวยกว่าในรูปนะครับ นี่เป็นผานนะครับ เอส พี นะครับ สวยๆเลยนะครับ ตัวจริงคันนี้สวยมากนะครับ ก็ราคาก็อยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อุปกรณ์ดันดินหน้าและผานพวนนะครับ ผานพวนก็จะเป็น Heavy Plus นะครับ สองสองหก นะครับ ก็ราคาก็อยู่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หากท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ สวยนะครับ เป็นรถไล่แท้นะครับ SP หากท่านใดสนใจก็โทรติดต่อเข้ามากันนะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม นะครับ รถเข้าใหม่ครับ เป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ ภาพห้องโดยสารนะครับผม ภาพห้องโดยสารก็สวยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ